เอาปลาไป
เขาจะเอากุ้งเขาจะเอากุ้ง
<laughs> ไม่ไม่ไม่ร้านเราเสิร์ฟแต่ปลา
เขาจะเอากุ้ง
ถ้าจะเอากุ้งไปร้านอื่นร้านนี้ไม่ขายร้านนี้ไม่ขายกุ้งร้านนี้ขายแต่ปลา
When you walk up on my turf, don't interject. Get the capillary, rip it out your neck. You go
จูเด
Yeah bro ให้ผมเป็นชีสีชีได้ไหมชีเฮียอะไรสี
เขาทัน
ฉี <laughs> ไม่
เย้ bro
อีเค
เป็นปลาไม่ เป็นเต่าไปเลย เป็นหมาไปเลยเป็นหนู
ไม่กูเป็นหมีไอ้สัตว์กูเป็นหมีแพนด้าก็ขอบตามคนดำเหมือนกัน
เอ้ยพี่เปรมเป็นนางเงือก
นั่งเหงือกนั่งเหงือกไอ้มือตุ๊กตา
เอ้ยพี่เปรมมีคนจีนด้วยอ่ะ
ช่วงกูเลยไอ้เหี้ย
เย่เย่
เอ้ยขอตั้งค่าก่อนได้ไหม
เย้ bro ไม่ได้ไม่ให้
ไม่นะ
โอ้ bro
เก็บยังไงนะเอ้ยแล้วไหนตัวกูอ่ะ เฮ้ยเปรมใหญ่โอ้ย
ทำไงวะ
<laughs>
อย่า
แล้ว
นะแล้วทำไมกูเป็นเชฟอ่ะ
ผมทำยังไงนี่วะ
ไม่ได้เชฟอะ
What should I do bro ผมต้องกดอะไรวะ เอากด G เหรอกด G แป๊บเหรอแล้วกดอะไรวางอ่ะ S เหรอ
ไม่รู้พี่ไปตั้งค่ามาแล้ว <laughs> ไปกด ESC แล้วกันนี่เดิม
Bro
กระดาว เขาขออะไรอ่ะ
อ๋อกดอันนี้ว่ะพี่กด
ยังไม่มีอ๋อ
space bar
มะเขือเทศไปทิ้ง
นี่เว้ยเปมึงต้องทำกับข้าวมึงต้องไปที่จ้ามึงต้องไปที่นู่นนู่นมีดมึงอ่ะ
โอ้ แล้วกู
ไปที่มีดด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ยังไม่หันเอาไปหัน
เฮ้ยอย่า
ไปหั
โบ บูโบนี่ไง
น
โว้คือ
จิรีอ่ะ
วู bro get หัน bro
เวลาแม่งหยุดเดินให้ด้วยนะ
get หัน bro
โอ๊ยโอ๊ย
เวลา
get หัน bro
โอ๊ย
มึงไปหั่นสิวะ
เฮ้ย เพราะมึงก็อย่ามึงช่วยประกอบด้วยดิวะ พี่เบฟอย่า
นั่นไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่มันทัน
มีมะเขือด้วยเหรอ
อ้าวมีคนทิ้งขยะ ไม่โอ๊ย
ว้ายอันแตงกวาเร็ว ใครออกไป
แตงกวาดองแตงกวาดองแตงกวาดอง
Dash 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 dash
no
แตงกวาดองแตงกวา
no
dash bro dash
ดอง
no
มึงหยิบอันนั้นดิมึงหยิบอันนั้นมาให้กูดิมึงหยิบไอ้ที่หั่นมาดิ กด space bar grab ดิ
โอ้ยใครแอะ
bro
ครัววุ่นวายครัว
เดี๋ยวกู
ได้ทิปสัก 25 บาทเลยนะเว้ยมึงไปหยิบ
วุ่นวายครัววุ่นวาย
เอาเล็ก
อันนั้นมาดิพี่
เอาผักกาดขาวมาหน่อยครับ
ไปครับ
ขอเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็ก
เอ้ย
เส้นเล็กมีเหลืองต้มยำ แล้วเข้า ทำไมต้องมีไอเปฝั่งนู้นเลย
มีดมันไม่คมมีดมันไม่คม
มึงเร็วเร็วดีเร็ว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 ดี
มีดมันไม่คม มีดมันไม่คมมีดมันไม่คมมีดมันไม่คม
เฮ้ยเวลามันมีเวลาจำกัดแล้วเปมีเวลาจำกัดแล้วไอ้เป
โอ้
มึงหั่นดีๆดี
ยโอ้ยโอ้ยมันปายังไงอะ
มึงไปหั่นประกาศนู่นไปหั่นประกาศ
ปายังไง มันปายังไงอะมันป
กด control กด control ค้าง เออโอเควาง
าจานไม่ได้
เออไอ้ยี่ช่างมันช่างมันช่างมัน
ทำไมอะ
โอเคตอนนี้เราต้องการมะเขือนี่ไง what เหรอ ประกาศาศประกาศประกาศ
แบบ
กูข้ามเองกูข้ามได้ไหมอะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
We gonna lose bro we gonna lose bro
ประกาศขาวประกาศขาวประกาศขาว
We gonna lose bro we gonna lose we gonna die all bro Yeah bro nice done bro มึงหันไม่เป็นเหรอวะไอ้เหี้ย ไม่ต้องหวังแล้วเว้ยเราแพ้แล้วพี่เปรม
แต่ว่า
เสิร์ฟเสิร์ฟพี่เปรมเสิร์ฟเสิร์ฟ
ทำไมกูเป็นเชฟ
Yeah bro
น้องเป็นตาบอกอย่าเป็นเชฟไม่ใช่
ทำไมกูเป็นอะไรวะนั่นน่ะ
ขอตั้งค่าก่อนอ่ะมันไกลมือ
กูเล่นได้นะเดียวมาเอ้ยกูเดินได้ด้วยเหรอโอ้
G dash
มัน กูชนคนเดียวแหละนี่ไง วัน
เฮ้ยนี่ทำไงต่ออ่ะกินอาหารหมา
นี่กินเองดิกินเองดิ ทำไมเราฆ่าหมาได้ไหม อ๋อนี่ไงเราคุยได้
เฮ้ยนี่ไง dash อื้ออื้ออื้อ
What are you waiting for? Go bro yeah bro มา
What are you waiting for?
Love me like you do
Like you do.
อันนี้มัน
Q
เลิฟเลิฟมีลายลุงตู่เลิฟเลิฟ
<laughs> No bro no bro ผมคุมรถได้ไหมใครคุมรถอ่ะ
The fuck?
แหม
ไอ้เหี้ยคนคุมรถ
แหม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 
ไม่นะ
แห
แหม
มีชนได้ด้วย What the fuck bro
เหยียบแม่ง
จะได้ เราจะ
New receive
แดชเป็น
อะไรอะเนี่ย
เราจะต้องแบ่งหน้าที่กันนะ
เดี๋ยวสับเอง เดี๋ยวสับเอง
ไป ต้องไปดิวะ ออกไป
ทำไมมันโหดจังวะ
ไม่หมด เขาจะเอาเนื้อปลาเขาจะเอาเนื้อปลาเขาไม่เอาเนื้อ
เฮ้ยผมเองผมเองผม
เอาเนื้อปลาไป
กุ้ง
เองผมเองผมเอง
คอมไบกับอะไรอ่ะ
ก็เอาค่อยเนื้อปลาวันนี้กุ้ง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 อยู่นี่นี่เป็นไงล่ะใครล้างจานอ่ะไม่เห็นมีจานเลยจานอยู่ไหนเอาจานอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาอันนี้น่า
เอ้ยเดี๋ยวจานเอง
จะยังไม่ต้องล้างมั้ง
I serve I serve เอง I serve เอง
เอ่อ
I serve เอง I serve เองเดี๋ยวจานมาเป็นไงล่ะ
เอากุ้งเขาจะเอากุ้ง
ทำงานเป็นทีม เขาจะ shrimp
เขาจะเอากุ้ง
เขาจะ shrimp bro
อย่าต่อย
เขาจะเอา
shrimp bro
ไม่
กุ้ง
shrimp bro
ไม
เขาจะเอากุ้
shrimp bro
่
ง
เขาต้องสับ ที่เขียง ออกไป ออกไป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 
yeah bro yeah bro
เขาจะเอากุ้งเขาจะเอากุ้ง
เอ้าแล้วกูปาไปทำไมวะ Grab bro yeah bro what
ไม่สั่งอ่ะ
ตีล
why bro
ลูกค้าสั่งสักที ลูกค้ารับออเดอร์ลูกค้ารับออเดอร์ลูกค้า
กูได้ยังไง
คนไหนคนไหน คนไหนเอาปลาคนไหนเอาปลา
แย่ไหม
นี่มาแล้ว
คนไหนเอาปลา
เสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟตรงนี้ เสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟตรง
คนไหนเอาปลา
ปลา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 อยู่นี่
จานหมด จานหมด
ปลาอยู่นี่
จานหมด
ปลาอยู่นี่เอาปลาไป
เขาจะเอากุ้งเขาจะเอากุ้ง
ไม่ไม่ไม่ร้านเราเสิร์ฟแต่ปลา
เขาจะเอากุ้ง
จะเอากุ้งไปร้านอื่นร้านนี้ไม่ขายร้านนี้ไม่ขายกุ้งร้านนี้ขายแต่ปลาเอาไป
เขาจะเอากุ้ง Oh my god,
No bro no bro
what is this sushi station? Damn, we got dumb, bro. แล้วปลาเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยคนข้างๆก็บ่นเหี้ยรถติดไอ้สัส
ร้านนี้ขาย
ร้านนี้ไม่ขายกุ้งร้านนี้ขายปลา
เอ้ย
มากินซาชิมิเราไม่เอากุ้งเว้ย
เหี้ยปลาแม่งลงพื้นมาแล้วเนี่ย เขาจะเอากุ้ง
เขาจะเอา เขาจะเอากุ้ง
เขาจะเอากุ้ง บอกว่ากุ้งหมด เอากุ้งมา
โอ๊ย มันขัดขวางไม่ให้ตองสับกุ้งด้วยพี่
เย้ bro เย้ bro นี่ไง ไอ้ไม่นะไม่
โอ๊ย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 
นี่ไง หมดเวลาว่ะเราทำได้เกินคาดว่ะ เราออเดอร์เสริมได้14ออเดอร์ได้ทิปมาด้วย570เฮ้ยเราได้ทิปมากกว่าที่เราขายก่อน เรากินปกติเรากินทิปเหรอวะ
กินทิป
กินทิปคือกิน
เยี่ยม bro
ไม่ได้กินเหรอ
ไม่ต้องพูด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  มึงใหญ่คนทรยศเลย
อะไรล้าง
อันนี้
ล้างจาน
ต้องล้างจานด้วย
ล้างจานเดี๋ยวล้างจานเอง
เยี่ยมมึงทำงานง่ายจังวะไอ้สัส เดี๋ยว fuck bro
โอ้ยส่งข้าวมาเดี๋ยวกูหุงข้าวให้
เอ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย What เอาไปอยากได้ข้าวใช่ไหมนี่
โอ๊ยพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
Get it bro Get it now
เฮ้ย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 
มีจานข้าวบุไอเป้ข้าวข้าวข้าวไอเป้ข้าวไอเป้เป้เป้
เฮ้ยโอละเวงโอละเวง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอละเวงโอละเวง
อะไรอะ
แตงกวาอยู่ไหนวะแตงกวาไอเป้ไอเป้ไป
แตงกวาอยู่ฝั่งกูแตงกวาอยู่ฝั่งกู
อะไรวะ อ๋อ
โบแวอาจารย์โบ
อันนี้งี้
กูล้างกูต้องล้างจาน
เออพี่วางจานแล้วจานหายไปแล้ว
นี่
จานอยู่ฝั่งใครอะ
อยู่นี่พี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่ โอ้เต็มหน้าเลย
แล้วมันโยนพวกถ้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ปะ เร็วรีบไปล้างจานเร็วไอ้เป้ล้างจานสิวะแตงกวามีกระหั่นสิโว้ยแวร์สาลาย
เอาแตง
bro
อะไรอยู่นั่น
นี่สาลาย
เอาจานเอาจานเอาหม้อเอาหม้อไปนู้นเอาหม้อไปนู้นไปเอาหม้อไป
ขออีกการขออีกการนึงขออีกการนึง เอาหม้อไปดู
กูจะหยิบ
ต้มนู้นไป
เอาหม้อไป
จะหยิบหม้อ
เอาหม้อไป
จะหยิบหม้อ
ไป ล้างจานล้างจานแล้วนี่อะไรเนี่ยใส่อีกล้าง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 
ขอจานหน่อยครับขอจานหน่อยครับ
หยิบไปดิล้างเสร็จแล้วเนี่ยจานอยู่เคาน์เตอร์ไม่เห็นเหรอวะ
ไหนจานอ่ะ
ข้าวกลับมาทำไมเนี่ยเอาข้าวไปนู่นเดี๋ยว
มึงเล่น เกมโยนข้าวกันหรือไงวะเฮ้ย
เน้นเล่นข้าวไหม แล้วทำไมกูอ๋อข้าวยังไม่สุก
เอาเอา
พี่เราต้องใช้ชิมตัวหนึ่งพี่ชิมมาชิมมา ชิมมาจิ้มมาแอลลีโมจิโมจิบอกอย่าส่งข้าวเปล่า
ไม่มี
เอา
ชิม
จาน
แตงกวามา
พี่เราต้องใช้ชิมเพิ่มเราได้ชิมเพิ่ม
ไม่มีจาน ไม่มีจานใครล้างจาน
ล้างจานสิวะมึงจะบอกมึงจะล้างไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเดี๋ยวพี่ไปล้างจานให้
แล้วกูมาหุงข้าวอ้า
แล้วไหนข้าวสุกอยู่ไหนวะนี่ What bro
Oh my god
อ้า
No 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 แล้วทำไมข้าวมันอยู่ตรงนั้นวะนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นนี่เอากูสาวางผิดไอ้เหี้ยไม่นะ
โอ้ What are you doing
โอ้ยเฮ้ยเฟลแล้วบา
ไม่มีจานแล้วต้องไปส่งเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นไม่มีในเมนูจาน
ย
นั่นเพทิ้ง
Go ไม่นะ
หายแล้ว
เราต้องการนี่สับเพิ่ม แล้วทำไมจานมันมีแต่ข้าววะเนี่ย เย่บรนี่ แล้วตรงนี้จะเอายังไงวะเนี่ย ถอยถอยอย่าขวางอย่าขวางทางโจร
แตงกวาไม่มี
แตงกวาอยู่นี่
แต่มา เอาละ
แตงกวาไปไปพี่ถือท้ายโอเค
พี่ทัน
เออในทิปสอง
เราจะผ่านไหมอะ
ไม่วุ่นวายใช่ไหมมันมีเมนูอะไรบ้างวะเนี่ย
<coughs> เราผ่านได้ไง เราผ่านได้ไงวะ
ไม่ได้ดูเมนูเลย
เราผ่านได้ไงวะ
ผ่านครับ <laughs> เอาไปเดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันดีๆเลย
<laughs>
<laughs> ไม่
พี่
คือตอนที่บอกล้างจาน
เริ่ม